One, two, three, come on!
ดาวินเอาดาวินดูดิเป็นเหวเลยนะ
นะ ใส่เข็มขัดก่อน
นี่แล้วไหน
แล้วนะ
ใส่กันแล้วนะ
1 2 3เตรียมตัวนะครับคุณเครื่องเล่นนี้มันรุนแรงมากนะครับ
เอาแล้วมาแล้วมาเลย
ไปแล้วนะครับ
เออ นี่คือเครื่องเล่นที่สวนเสือศรีราชาเหรอครับ
ครับ
โอ้เราสำรวจเส้นทางใหม่เหรอดาวิน
ไปกันครับ
ไปแล้วเราจะเจอเสือไหมเนี่ย แล้วถ้าเราเจอเสือดาวิน
เสือทำไงทิ้งดาวินไว้อย่างนี้ครับแล้วป่ากับแม่ก็วิ่งเลยครับ
แม่เราก็เขียน
ไป
ทำไมไม่ขึ้นแรงอ่ะ
โอ้แรงไม่มี
แรงดัน
ไม่ใส่แรงจะหมดไม่ใส่ไม่ดาวหิวข้าวเรายังไม่ได้เราเที่ยงแล้วครับ
ข้าวแล้วครับ ดาวินก็หิวข้าวไม่ใช่หรอดาวินบอกแม่ว่าดาวินหิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปย่างอาหารเสือกิน ดีไหม
ดาวินหิวนี่ต่างหาก
เมื่อกี้นี้ให้ค่าข้าวเสือไปแล้วครับ300
แม่ ดาวินหิวนี่ต่างหากขนมหวาน
โอ้ย
ไป ไปครับเราไปดูโชว์กันต่อนะ ดาวินเขามีแข่งโชว์อะไรนะแข่งหมูอยู่หรือเปล่า
นั่นไงหมูน่าจะใช่นะ
เออน่าตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะนั่นไงแข่งหมู
ไม่
ไป อากาศวันนี้อากาศดีนะฝนไม่ตก
ไม่ได้
ไม่ร้อนด้วย
ไม่เล่นด้วย ป๋าดาดอกบี้
ใช่
มา
เราไปดูหมูวิ่งแข่งกันนะเอาแล้วไปดูแม่ดาวกับป่าป่าวิ่งแข่งกันเหรอ
เฮ้ยแม่ดาวผอมแล้วเดี๋ยวปากเดียวแหละ
เดี๋ยวไปดูแข่งหมูกันแล้วเดวินไปดูแข่งหมูแข่งหมู
นักวิ่งของเรานะมีทั้งหมด8 ทีมนะวิ่งทั้งวันเลยนะครับวิ่งทั้งวันเลยสลับทีมนะมาแล้วนะครับรอบที่2นะครับขวามือ Are you ready? One, two, three
ดาวินมาแล้ว
มาแล้วครับเริ่มจะช้าหน่อยนะรอบนี้นะครับมาแล้วครับหมายเลข5นะนำอยู่นะตอนนี้นะหมายเลข5นะตามไปด้วยหมายเลข1นะหมายเลข5นะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
หมูมาแล้วดาวิน
เชียร์
แข่งหมู
หมายเลข 5
เลขอะไร
ดาวินเชียร์เลขอะไร
นะครับ
ขาว่า
เลข 2เหรอ
เลข 5เข้า
นะครับสองรายการนะครับของสนามแข่งหมู
เส้นชัยไปแล้ว
มาอีกมาอีก
ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณคร
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
แล้วไปั
บ
เขาแข่งทุกครึ่งชั่วโมง
เลย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไปดูแม่หมู
ก่อนลุกจากที่นั่งนะครับสำรวจสัมภาระสิ่งของตัวเองด้วย
อุ้ย
หมูหันลูกไม่หมูหัน
นะครับ อย่าให้หลงลืมนะครับ
ตัวจริงตัวใหญ่มากเลยเนอะ
หมูอะไรลูกหมูอะไร
ขอบคุณครับ
หมูอะไร หมูหันเลยหมูหัน เออหมูตัวจริงใหญ่มากเลยนะป่าเพิ่งเคยเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มากเลยนะดาวินเนาะ
นี่ตัวปลอมเหรอ
ตัวจริงไง
ตัวจริง
ไม่เห็นขยะ
นี่ไงลูกขยับเห็นไหม เจ้าหมูเขาขี้เกียจไงดาวิน ดูดินี่แม่เขาลูกพวกลูกที่มาแข่งคือลูกเขา เนี่ยดาวินสนามแข่งหมูเนี่ยเขามี1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยเขาเอามาแข่งกันแต่ตัวเนี้ยวิ่งไม่ไหวแล้วดาวินเนี่ยเขานอนอย่างเดียวแล้ว
นอนทุกวันเลย
ตัวใหญ่เนี่ยเขาวิ่งไม่ไหวแล้ว
พี่น้องที่ยังไม่ได้ชมรายการของแข่งหมูนะครับเรียนเชิญจับจองที่นั่งกันเลยนะครับ
อ้าวจองที่เลยครับจองที่ ดูหมูแข่งครับ
ก็ได้ดูนะ
โอ้ดาวินนี่หมูตัวเบลอเลย
อาจารย์สมชายนะผู้ฝึกสอนนะจากบุรีรัมย์ซิตี้นะ
โอ้ดาวิน
อาจารย์สมชายนะช็อปทีนะ
หมูที่โรโบตะเนี่ยหมูดำเนี่ย
หมูโรตะ
แล้วหมูตัวนี้นะครับมีชื่อว่าน้องทาชินะครับลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งนะชื่อญี่ปุ่นนะครับน้องทาชิ
หมูค่อยวิ่งแข่ง
ใช่ญี่ปุ่นน้อง
เก็บเส้นทางผ้ามาใส่กระเป๋า
อืมอืม
ขอเกียรติดูกลางสนามนะครับธงมา6หมายเลขนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับหมายเลขก็จะวางสลับไปสลับมานะครับ
เฮ้ยดาวินนี่
โจทย์แรกนะครับทาชิ1บวก3ได้เท่าไหร่1บวก3ได้เท่าไหร่
เฮ้ยเขาเดินไปแล้วดาวิน
นะครับทาชิกินเสร็จแล้วเดินไปแล้วครับพี่น้องดูทาชิตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับคำตอบอยู่ไหนเอ่ย
ไม่แต่เขาพูดแล้วเขาเดินไปเลยนะ ไม่ปะ
1บวก3นะ นะครับหยิบขึ้นมาแล้วครับถูกต้องครับปรบมือดังๆนะครับพี่น้องคร
ดาวินั
บ
เขาบอกเลขได้ด้วยอะ
นี่นะครับหมูคิดเลขนะครับเอาละครับต่อไปจะเป็นโจทย์ลบเดี๋ยวให้คุณตั้งโจทย์เลยลูกเอา6ลบอะไรด
<laughs> อะไรเราหมูเขาตอบสี่
หนูบวกี 3ได้
ใช
ไม่ใช่หมายถึง่ 6ครับหมายถึง6
4
6ลบอะไรดีครับ
ตอบแบบมั่นใจเลย
6ลบ3นะครับเอาละครับโจทย์นี้นะครับทาชิ6ลบ 3 เหลือเท่าไหร่
ลบสามเท่าไหร่ มา 6 นิ้ว ลบออกไป3 นิ้วเหลือเท่าไหร่
แสดงสดๆเลยนะให้ร่วมทดสอบตั้งโจทย์เลยนะ6ลบ 3เหลือเท่าไหร่คร
ไหนเอาใหม่ดูดิ
6 นิ้วัยังไหน
บ
นี่มัน5 นิ้วอีกนิ้วนึง
อือ ไหน6 นิ้ว
น้องยังไม่เรียนนะ
นี่อีกนิ้วนึง เป็น6 ลบลงไป3 นิ้ว
คาชิหาคำตอบแล้ว
เหลือเท่าไหร่
เอาละครับเดินไปแล้วนะ6 ลบ 3นะครับ
ต้องหนูต้องลบจากมือนู้นด้วยสิเหลือสามลูกใช่ไหม อืม
คาชิตั้งได้นะ เอาละครับหยิบมาแล้วนะครับปรบมือดังๆครับถูกต้องนะครับ เอาละครับต่อไปโจทย์คูณฝั่งนี้บ้าง
เขากินใหญ่เลยเดวิดเขากินอาหารใหญ่เลย
น้องตั้งเลยลูกโจทย์คูณคำตอบไม่เกิน6
อ้วนไหมลูกอ้วนปะ
อืมตัวใหญ่มาก
2 คูณอะไรครับอย่าให้เกิน6
เอาไว้ขี่ไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอก2คูณอะไรนี่
อืม จะขี่ไม่ได้
เอาละครับหา
ลืมจะอ่านแล้ว
2 คูณ3 นะ
อืม ดูดิเขาพูดเสร็จแล้วเขาไปเลยนะ เขาไม่เห็นต้องแบบว่ามีฝั่งนู้นเลยดาวเห็นไหมเขาไม่เห็นมีเรื่องฝั่งนู้นเลย
เอาละครับไปแล้วนะพี่น้องดูนะคาชิคำตอบ2คูณ3นะครับปรบมือให้กำลังใจคาชินะครับ เอาละครับโจทย์สุดท้ายนะโจทย์หาร เดี๋ยวให้คุณพี่ด้านนี้ตั้งนะครับพปสอคุณพี่ตั้งเลยครับโจทย์หารครับทดสอบด้วยตัวเองเลย6หารอะไรดี6หาร2นะครับเอาละครับโจทย์สุดท้ายนะครับโจทย์นี้นะคาชิ6หาร2ได้เท่าไหร่ คาชิอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ อยากเกเรทุกทีเลยโจทย์นี้
ดาวิน
การที่กลับมา จบให้สวยลูกจบให้สวย
เขาขโมยโคมไปแล้ว
ผมหารสองข้ามไปด้วยสกิดเอาก็ได้ครับถูกต้องครับปรบมือให้กำลังใจคาที่นะครับ อาหารโปรด
หมูกินได้ด้วยเหรอไปแล้ว
อาหารโปรด การที่โดนแน่ เขียนครับหมูคิดเลขนะครับใช้เวลาฝึกนานนะครับใช้เวลาเป็นปีนะครับ
ไปแล้ว
นะครับอีกสักครู่นะครับทุกท่านจะได้ชมนะครับหมูวิ่งแข่งนะครับ ขอบคุณสำหรับ
ดาวินเขาจะดูแข่งหมูแล้วนะ
รางวัลน้ำใจนะครับมอบให้คาที่ครับ
เบอร์ 3
ดาวินว่าเบอร์3 ชนะเหรอไม่ได้ว่าเบอร์อะไร
คาที่ได้หมูแข่งด้วย
เบอร์หนึ่งถามว่าเบอร์อะไร
แต่ว่าเบอร์7แต่ชอบเลข7
มีแค่เบอร์ห้า
ขอบคุณ
แต่เขาเขียน1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นไง
หรออ๋อมีเบอร์แปดเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพี่น้องมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับกับหมูวิ่งแข่งนะครับ
ดาวิน ถ้าใครแพ้เลี้ยงข้าวนะ
แพ้หมดเลยสามคนนะตัวใครตัวมัน
โอเค เข้ากล่องถ้าแพ้3คนเลี้ยงกล่อง ดาวินเชอเบอร์อะไรนะอีกทีนึง
3
3นะไม่ได้เบอร์5ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ 1 นะ
สำหรับใจนะครับ
ถ้าป่าเบอร์7โอเค
ขอบคุณนะครับ
มาดูเดี๋ยวมาดู
จับได้สัมผัสได้นะครับครับกล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อม
มาดาวินพร้อมยังพร้อมนะเชียร์นะเชียร์นะ
ดาวินแค่เบอร์
เอานะเต็มวิ่งนะ
On three one two three ตา
มาแล้วมาแล้ว
หมายเลข 7นำอยู่แล้วตอนนี้ครับหมายเลข7แล้วนำอยู่แล้วตอนนี้ครับหมายเลข7หมายเลข7นะครับเข้าเส้นชัยนะครับหมาย
หมายเลข 7เข้าเส้นชัยเห็นไหม
เลข 5 ที่โหลหมายเลข
กระป๋าชนะดาวิน
หมายเลขเจ็ด
5
หมายเลข7กระป๋าชนะ
ทำหน้า
นะครับมาเชียร์กันต่อในรอบที่2นะครับขวามือทีมที่2นะครับทีมที่2ขวามือด้านนู้นนะครับที่หมูวิ่งไปเมื่อกี้นะครับ
เอ้ยก็ต้องเลี้ยงข้าวเหมือนกันแต่วินก็แพ้เหมือนกันอ่ะ
เอาละครับนักวิ่งทีมที่2ของเรา
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
เปลี่ยนทีมนะครับ
ไม่หนูจะเลี้ยงข้าวด้วยนะ
อ่ะอีกแก้มืออีกตาหนึ่งมาให้อีกตาหนึ่งดาวินว่าสี่ใครชนะ
มาเขาจะวิ่งกลับมาแล้ว
เอ้ยเวิร์กเลยชนะ
เอาละครับมาเชียร์กันต่อในทีมที่2นะครับรุ่นนี้
6
เบอร์ 6ไม่ได้ป่ะ
นะครับออกมาแล้วนะครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
สอง
2 ของป่าเบอร์7เหมือนเดิม
ครับ
แล้วมันก็เจ็บ
เอาละพร้อมแล้วนะครับ
อยากเลี้ยงข้าว
โอเคมาแล้วดาวินมาแล้ว
1 2 3
มาแล้วดาวินเร็ว
เอาละครับเกาะกลุ่มกันมาเกาะกลุ่มมาแล้วตอนนี้ครับ2กับ6ตีคู่มาเลยนะครับพี่น้องครับหมายเลข1กับ2นะหมายเลข2นะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
หมายเลข2 ไม่ได้ชนะดาวิน
หมายเลข 2นะครับ
หมายเลข2ไม่ได้ชนะ
เอาละครับของรายการนะครับของฉลาดแข่งหมูก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณแขกผู้เกียรติ
เสมอกันไม่ต้องเลี้ยงตัวใครตัวมัน ไป
โอเคเปล่า
ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
แม่บอก
เสมอไปสวัสดี
ไม่ต้องเลี้ยง
เดี๋ยวเราไป
ไปดูจระเข้ต่อ
ดูโชว์ต่อไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมา
ขอบคุณนะครับ
ไปดูโชว์ต่อไปครับ
เจอโชว์ต่อไป
ไปดูจระเข้ครับลูก
สำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับโชว์จระเข้นะครับบ่ายโมงตรง
One, two, three, come on!